สบายดี
สบายดีสบายดีสวัสดีพี่น้อง F C ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศมื้อนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดี ทางฝั่งไทยเพิ่นก็ได้ฝากเครื่องมาให้น้องโตเกียวเนาะพี่น้อง เฮาก็ยังบ่ฮู้ว่า ข้างในก็สิเป็นหยังแหน่เนาะพี่น้องเพราะว่ามีสามกล่องนี่สามกล่องเลย มีกล่องใหญ่กล่องหนึ่งกล่องน้อยสองกล่องเนาะส่วนกล่องนี้ก็เป็นของอันย่าเพิ่นเอาให้น้องโตเกียวพี่น้องมื้อเช้านี้น้องโตเกียวไปจังหันวัดเนาะอันนี้ก็บ่ฮู้ว่าแม่นหยังเฮาก็สิมาเปิดเบิ่งนำกันเลยเนาะแต่เฮาสิเปิดกล่องใหญ่นี้ก่อนพี่น้อง มา ลุ้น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  กล่องปันกล่องของขวัญเนาะพี่น้องนี่สีแดงแป๊ดเลย อันนี้กล่องนี้ก็เป็นกล่องของพี่เกียรติจากจังหวัดเชียงรายเนาะพี่น้องซึ่งเพิ่นก็เคยฝากอันบัวหิมะมาให้เฮาแล้วเนาะ วันนี้เพิ่นก็ฝากกล่องเครื่องมาให้เฮาอีก เป็นกล่องนี้เลย
คุณน้อย คนอ่านเป็นคือหมกหมา
<laughs> โอ้แม่น ป้ากล่องแดงแป๊ดเลย คือกล่องของขวัญเลยเนาะ ระวังแตกคนนะ ก็แน่นหนาขนาดเลย โอ้โห ลุ้นบ่แม่ ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นลุ้น <laughs> เป็นได้ใดเด้
เขาสิอันเพิ่นสิว่าแม่หวาตื่นเต้นจนพูดไม่ออก <laughs> ก็หลายชั้นขนาดพี่น้อง เป็นอันนี้อีกแม่ แบบว่ารับประกันแตกขนาดเลย เพราะว่าเพิ่นย้ำว่าระวังแตกเนาะ
อืม เฮ็ดนะ
โอ้โห เป็นกล่องแบบป้า อือหือแม่จะบอกค่ะ แม่บอก
ชุลมุนหน่อยหนึ่งเนาะทุกคน อ่ะ นี่แกะออกมาจะเป็นหน้าตาแบบนี้แล้วก็ มีอันนี้ปกอยู่พี่น้องนี่ ว้าทางในมีแต่โฟมพี่น้องนี่
เออบ่ใส่รับประกันแตกก็แตกได้นี่
นี่ ว้า
ใส่รับประกันก็บ่แตกแล้ว
เอียงเนาะเอียงเนาะ เดี๋ยวเก็บโฟมออกก่อนเนาะ เก็บโฟมออกหน่อยหนึ่ง ยังสิแกะแกะข้างในเลย อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ว้าว เปิดออกมาเลย เป็นอันนี้แม่นี่
โอ้ เป็นสายยาง
เป็นสายยางแบบหดยืด
โอ้โฮ เออ ๆ ๆ อืม
ให้พี่พี เอฟ ซี เบิ่งเลยแม่
เออ ก็เอาลง
นี่ เป็นสายยางแบบหดยืดเนาะพี่น้องนี่
โอ้ สายยางเฮ็ดแล้วยืด
นี่ สายยางหดยืดป้าคักได้นี่เนาะแม่
อืม อืม
อ่า มีแบบแบบนี้นะแม่กดหดเลยนี่
เออ
เป็นแบบคือบัวนี่ก็เป็นสายยางนี่ป้าคักแท้แม่เบิ่งดูค่ะ
เออ อือ โอ้ คักเลย
ป้าตัว อันนี้เสียออกไหนเนาะ
อันนี้ยกออกมาเลย บอกจาก
แม่จะบอกหนูค่ะนี่
อันนี้ก็
นับไปพูเออมายังข้างในอีกชั้นพี่น้องเลยเปิดออกมาเลย แม่จับดูค่ะข้างลุ่ม <laughs>
<chuckles> เอ๊ะ มันยังบ่แหกข้าง ๆ เลย
แหกเลยเนาะ
เออ แหกเลยมัน
ปลาโตตื่นเต้นขนาดเลยเป็นสายอย่างพี่น้องแม่ออกมาแล้วยังมีอีกชั้นหนึ่งว้าว
โอ๊ย คันบ่เอาแน่นหนาก็มาทางไกลก็แตกแล้ว
เนาะ ยานมันแตก
บูมแล้วอิหยัง อื้อ
อืม
ห่อทางไกลคักแน่เดะนี่
ป้าตัวห่อคักแน่เลย
รับประกันแตก รับประกันบูม รับประกันเพแท้ๆเดะนี่
อืม
เฮ็ดคักแน่
ค่อยๆกรีดเนาะพี่น้อง
แล้วก็เอาไปชาร์จแบตก่อนจั่งได้เสียบ
มีสายสากนำโอ้พี่น้องนี่มีสายสากนำ
ชาร์จแบต อา
นี่แม่ก็ฮู้ใช่เนาะ <laughs> เอาไปสากแบตเพิ่นว่ะเดี๋ยวเราเบิ่งหน่วยข้างในก็เนาะสิเป็นจั่งใดโอ้โหพาโตบ่เคยเห็นจักเทื่อนี่เนาะแม่เป็นแนวใดอันนี้
<chuckles> เออ บ่เคยเห็นจักเทื่อใด
ว้าพี่น้องนี่เบิ่งนำกันเลยนี่ นี่ เออหนักก็ประมาณเกือบๆห้าโลเนาะสี่ห้าโลบ่เนาะแม่เนาะหนักอยู่
อืมอืม หนักอยู่
เดี๋ยวแกะเบิ่งข้างในอีกยังอีกชั้นหนึ่งพี่น้องเอ้ย อ่าพี่น้องนี่ เป็นปั๊มสูบน้ำเนาะทุกคนนี่ นี่ ตัวนี้น่าจะเป็นวางสูบเนาะตัวนี้นะเป็นแบบกล่องเลยกล่องขี้เหงื่อเนาะเอาลงปุ่มลงน้ำเลยตัวนี้
อื
นี่เป็นแบบนี้เลยแม่นี่
ม อืม
อ่าตัว
บ่เคยเห็นจักเทื่อแหล้วแม่อะ
มีสวิตช์ปิดเปิดนี่พี่น้องนี่ แล้วก็มีอันนี้ให้พร้อม
โอ้
มีบ่อนเสียบไฟ
อืม
ปั๊มน้ำเอาบ่อนนี่นะน่าสิแม่นบ่อนเสียบสายยางเนาะทุกคนนี่ว่านี่แต่แม่ลองมาเสียบเบิ่งของหันท้ายมันท้ายว่าไงเป็นสายยางหดยืดป้าค่ะขนาดเลยนี่แม่นี่ทางนี้
อืม อืม อืม
นี่ทุกคนนี่ป้าสายยางหดยืดนี่เห็นในโฆษณาพี่น้องนี่
<chuckles>
ป้าแม่หดยืดได้หลายแล้วนี่ยืดออกแบบ
เออ
ได้หลายอะไรนี่มันสิเป็นแบบนี้แหละ
อืม อืม
มันอันต้องเอาอันสายสายยางนี่เสียบใส่นี่นะแล้วก็มาเปิดมองนี่เปิดทางหน้านี่ใส่นี่เปิดมองนี่ก่อนเนาะ
ถ้าว่าพี่น้องเอฟ
ก็ไปใส่
ซี รู้ก็คอมเมนต์มาบอกโตเกียวแหน่ ใช้แบบใดอันนี้น่ะ <chuckles> ยังบ่รู้ ยังบ่รู้ว่าเอาเข้าแบบใด
เนาะจักใส่ไปใดถ้าไผฮู้ก็คอมเมนต์บอกน้องโตเกียวหน่อยเด้อนี่อันนี้เป็นสายยางป้าดีใจขนาดแม่เนาะ
อืม อืม
ได้แบบป้าแบบหิ้วไปได้เลยได้นี่
โอ๊ย เบา ๆ เนาะ คักแท้
เบาๆนี่
อืม
ก็บ่ได้หนักปานใดเนาะแบบหิ้วไปหดตามต้นไม้ตามมันคูสระหั้นนะ
เบา สิบ่ได้ตากแดด มีแต่สากแบตเด้อนี่เนาะ
อืมน่าจะแม่นแม่เอ้ย
อืม มีแต่ บ่ได้ตากแดด มีแต่สากแบต
คิดว่าแบบเป็นนั้นโซลาร์เซลล์เนาะแต่ว่าเป็นแบบสากแบตพี่น้องป้าคักอีหลีตัวนี้ก็ใส่หดผักแล้วก็หดต้นไม้เนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเห็นน้องโตเกียวกับสาวซุกอันหิ้วเอาบัวอยู่ในหนองสระมาหดผักพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลยซื้อปั๊มน้ำให้เนาะพี่น้องนี่ป้าดีใจขนาดเลยน้องโตเกียว
อืม
<laughs> วันนี้เราสิบ่ได้ค่อยหิ้วแล้ววันนี้เนาะเราสิบ่ได้ค่อยหิ้วน้ำมาหดเราสิเอาตัวนี้เลยไปปุ่มลงก็เอามาฉีดเลยคักขนาดแล้วนี่ค่ะป้าฉีดแบบนี้เลยนี่พี่น้องนี่มีหัวนี่ให้คักแน่เลยสายกะป้าตัวยาวขนาดเลยไกลจะถึงเนาะแม่เนาะสวนผักแล้วเนาะอันนี้นะ
โอ้ถึงแล้ว อืม
ป้าตัวสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยดีใจแฮงน้องโตเกียวเนาะเออราคาก็น่าจะแพงอยู่เนาะพี่น้อง
อืมโอ๊ย
เพราะว่าอย่างดีเลยเนาะแม่เนาะแน่นหนาขนาดเลย
อืมอืม อืม
มาตัวนี้ตัวนี้เป็นกล่องของอันย่าเนาะพี่น้องนี่เพิ่นเอาให้เฮาสิมาเปิดเบิ่งนำกันเลยว่ามันเป็นหยังเนาะเฮาก็บ่ฮู้บ่ฮู้ว่ามันใช้แนวใดบ่ฮู้ว่าเป็นหยังอืมมาเบิ่งนำกันเลยอิหยังน้อ
อือฮึ
<laughs> จอกถึกแหว มามาลุ้นลุ้นลุ้นป้าเก็บไปทางห้าสิบเก้าพันพู้นใดหนูโอ้ค่าส่งสงสัยค่าเครื่องเลยเนาะห้าสิบเก้าพันเก็บไปทาง โอ้ อะไรเนาะว้าว พี่น้อง มีบ่วงพร้อมทางในน่ะ เอาแม่จับเนาะอย่ามันตก มีบ่วงพร้อมนะแม่เอ้ย มีบ่วงพร้อมทุกคนนี่ป้า
อืม บ่อนใช้หมักเผ็ดแป้งนัวเฮ็ดลงคลิปเนาะ
อ่าน่าจะแม่นเนาะแม่เนาะ
ถูกต ถูกต้องเลย เออ แม่น
ใส่หมักเผ็ดแป้งนัวมีบ่วงพร้อมมีพี่น้องนี่
เออ เพิ่นเห็นลงคลิปแล้วเพิ่น เอา เพิ่น ห เอา เอาให้
เออเพิ่นเอาให้เนาะแม่เนาะ
เออ เพิ่นเห็นลงคลิปแล้ว
อ่า
น้าโตเกียวสิอยากได้อยู่แบบนี้ว่าซั้น แล้วเอามาให้โตเกียว <chuckles> เพิ่นสั่ง
น้องโตเกียวอัน
เพิ่นสั่งมาได๋ สั่งมาแต่เวียงพู้นใด๋
เนาะเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นสั่งอันอันน่ะ
เออ เพิ่นสั่งมาแต่เวียงเพิ่นเว้า
ป้าพี่น้องคักขนาดเลยเอาบ่วงใส่แบบนี้ โอ้วันนี้เราก็สิได้อันแนวใส่อันแป้งนัวใส่หมักเผ็ดแล้ววันนี้เนาะแม่เนาะเวลาเราเฮ็ดคลิปหั้นน่ะพี่น้องนี่
เออ
เพิ่นว่ามันประหยัดพื้นพื้นที่เนาะเพิ่นแล้วให้น้องโตเกียวนี่พี่น้องนี่ป้าเป็นแบบนี้เอาออกเป็นชั้นๆแบบนี้เลยพี่น้องนี่
ใส่เกลือ ใส่แป้งนัว ใส่
อ่าแม่คักอหลี
อืม
นี่ เป็นชั้นแบบนี้เลย
เออๆ เออ
โหแล้วก็เวลาเราบ่ใส่เราก็หมุนเข้าแบบนี้เนาะหมุนเข้าแบบนี้เลยป้าคักขนาดเลยแม่เอ้า
อืม
คักเนาะ
บ่ได้ คบ่เคยบ่เคยใช้จักเทื่อดอก
เป็นชั้นเลย อือ
เออ เพิ่นเอามาให้
บ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องเอ้ยแล้วก็บ่เคยใช้จักเทื่อเนาะแบบนี้เพิ่นเอาให้ดีใจ มาวันนี้มากล่องสุดท้ายเลยทุกคน กล่องนี้สิเป็นหยังน้อลุ้นขนาดเลยกล่องนี้ มาเปิดกันเลย อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ดีใจอีกแล้วอันนี้ อืม ว้าว ออกมาก็มีโฟมเนาะ มีอิหยังหลายอย่างเลย แม่จะเว้าหยังแม่
แม่ก็ทวนยังบ่ถูก ยังบ่เห็น <chuckles>
แกะเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้ อันเพิ่นเป็นกล่องที่เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเนาะทุกคน ผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยนั่นแหละเพิ่นเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเนาะ สิเป็นหยังน้อ ป้าหลายชั้นขนาดพี่น้องนี่ บีบอันนี้นี่
โอ้ยเพื่อประกันแตกคือสิของดีอยู่หลายชั้นแบบนี้น่ะลูก
ป้าบีบตับๆแบบนี้นี่คักอะไร ตัวเองน้อยมากเอามาบีบดิ้นมาอยู่ในรถถีบแล้วพี่น้องอันนี้นี่อยู่จักรยานเนาะ ว้าว อุ๊ย หลายชั้นขนาด อะไรเอ่ย
ของดี ก็บ่ดีบ่ฮอดปานนี้ดอก
ป้าคันบดีบ่หอบอันนี้ลงไปเนาะหลายชั้นขนาดเลย
เออ ๆ เออ โอ้
ว้าว พี่น้อง
<laughs> จักแม่นโตเกียวดีใจแรง แม่ก็ดีใจนำโตเกียวเด้
ว้าวอะไรเอ่ย ทุกคน ไปเอามือเสร็จก่อนจะมือเปื้อน ป้าทุกคน ดีใจขนาดเลยป้ามือสั่นเลยทุกคน นี่ใหม่ๆสดๆเลยนี่ ไอโฟน เนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่ารุ่นอีหยังเนาะทุกคนนี่ฮะสิมาเบิ่งเลย มีเคสพร้อมมีเคสใสเนาะนี่เคสใส เป็น ไอโฟน เนาะทุกคน ว้าว อันนี้ก็ เป็นสายสากเนาะตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นหัวสาก ไอโฟน อันนี้เดี๋ยวเปิดไว้ก่อนเนาะตัวนี้ เอาแม่จับแม่ จับ <laughs> อันนี้อีหยังเนาะอันนี้ มีกล่องอันนี้พร้อมอุ้ย มีอันนี้แล้วก็ อันนี้ก็เป็นสายสากเนาะพี่น้องนี่สายสากตัวนี้ก็ สงสัยเป็นของแถมเนาะของแถมจากร้านขายเพิ่น มีอะไรอีก แล้วก็มี นี่กล่องกล่อง ไอโฟน เนาะพี่น้องเพิ่นแยกเนาะแม่เนาะแยกโทรศัพท์ใส่อันนี้ต่างหากเนาะโอ้ แล้วกล่องอันนี้เพิ่นก็ใส่ในกล่องเลยแบบนี้นี่ เป็นกล่อง ไอโฟน เดี๋ยวเด้ออ่านมันก่อน เป็น ไอโฟน สิบสาม นี่พี่น้องนี่ ไอโฟน สิบสาม ป้าใหม่ๆเลยดอกเอี่ยมๆเลย เป็นสีชมพูพิงค์นี่พี่น้องสีชมพูเนาะให้แม่เอาจับมาเบิ่งเนาะ จับมานี่
อืม
เออเอาเคสนี้ออกมานี่จับเบิ่งชมพูพิงค์งามบ่แม่
งาม
ป้าบ่เคยเห็นจักเทื่อแล้วแม่เนาะ
โอ้ยโตเกียวก็บ่เคยได้จักเทื่อ
บ่เคยได้จักเทื่อแบบนี้นะสงสัยสิแพงขนาดเลยเนาะ ไอโฟน สิบสาม
แพงแล้ว
ป้าตัว เดี๋ยวเปิดเบิ่งข้างในกล่องอันนี้มันก่อนคือสิแพงขนาดเลยนะแม่เนาะอุ้ย อันนี้ตก
ของแพงแล้ว คันเพิ่นบ่ใจดีเพิ่นบ่ซื้อให้โตเกียวดอก
ป้าเพิ่นก็ใจดีขนาดแม่เนาะ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจดีโตเกียวซื้อให้โตเกียว
ป้า
โอ้ย
ดีใจเนาะแม่เนาะป้า
อือดีใจเด้
อันนี้ก็เป็นทางในกล่องเนาะพี่น้องนี่ มี อันนี้แกะซิมแล้วก็มีอันนี้ อ่ามีกาแอปเปิลนี่พี่น้องนี่เพิ่นเอามาให้ติดเนาะ ป้าตัวบ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องเลย ไอโฟน สิบสามเนาะสงสัยออกใหม่เนาะ ไอโฟน สิบสามละละ ป้าพี่น้องนี่ ทุกคน เป็น ไอโฟน สิบสาม เนาะราคาก็น่าสิแพงพอสมควรเนาะเพราะว่าเป็นรุ่นออกใหม่ แต่ว่าบ่แม่นสิบสามอันนั้นเนาะเป็นสิบสามละล้านี่ทุกคนป๊าดโต นี่ เพิ่นก็ใจดีเนาะแม่เนาะซื้อโทรศัพท์ให้น้องโตเกียวอีก
อืม โอ้ย โตเกียวจักจั่งได้ล่ะ
ราคาก็น่าป๊าคือสิแพงเนาะแม่เนาะเพราะว่ารุ่น
แพง
ไอโฟน สิบสามเลย
อืมอืม
ป๊าคักขนาดสีชมพูพิงค์อะ
แพงแล้ว
อ่าเป็นแบบนี้ น้องโตเกียวก็ดีใจหลายเนาะพี่น้องมื้อนี้เพราะว่าบ่คิดบ่ฝันเลยว่าสิได้โทรศัพท์งามๆแบบนี้เนาะพี่น้องบ่เคยได้จักเทื่อเนาะพี่น้องนี่ งามงามงามถึกใจน้องโตเกียวอหลีนี่ทุกคนนี่
ของดีของงามเด้โตเกียวดีใจเออ <chuckles> บ่ได้ได้ของดีตรงนี้จักเทื่อ
ดีใจขนาดเลยเนาะแล้วก็ดีใจก็ดีใจแห้งคือกันนี่พี่น้องได้ปั๊มน้ำเนาะบ่คิดบ่ฝันเลยว่าสิได้ปั๊มน้ำคือกันมื้อนี้ก็
เออเออ เออ โตเกียวก็สิบ่ได้หิ้วบัวแล้วบาดนี้โตเกียวโตสุกก็เออบ่ได้หิ้วบัวแล้วโตน้องก็
เนาะคักขนาดเลยพี่น้องนี่ ดีใจแห้ง
ได้ปรับน้ำรดผักแล้วโอ้ยดีใจแฮง
แม่นได้ฮดผักแล้วฮดต้นไม้นะแม่เนาะอยู่แคมหนองสะแคมคูสะนะแล้วก็ได้อันนี้นี่
อืม
อันนี้ก็ ดีใจคือกันนี่พี่น้องนี่ได้ใส่บางเพชรเป็งนัวเนาะนี่เวลาเราออกไปเฮ็ดคลิปเราก็เอาใส่นี่บาทเดียวเลยก็ปิดไว้แล้วก็ จับออกไปแบบนี้เลยง่ายๆเลยเนาะพี่น้องนี่ป้าตัวมีแต่แนวคักๆเนาะแม่เนาะมื้อนี้เนาะถึกใจขนาดเลยดีใจแห้งเลยนี่
อืม
น้องโตเกียวกาขอใส่ถุงไว้ก่อนเนาะพี่น้องนี่ ไอโฟน เนาะอย่ามันแตกเนาะพี่น้องแพงหลาย
อย่ามันเปื้อนแล้วเพิ่นให้รักษาดีๆ
น้องโตเกียวก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพี่พี เอฟ ซี ใจดีทางฝั่งไทยเนาะที่เพิ่นฝากเครื่องมาให้น้องโตเกียวในมื้อนี้ก็ขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนขอให้เงินไหลกองทองไหลมาเด้อคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเด้อสาธุขอขอบคุณพี่พี เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะที่เพิ่นเคยแบบฝากเครื่องมาให้น้องโตเกียวแล้วก็ฝากเครื่องมาให้น้องโตเกียวในมื้อนี้น้องโตเกียวก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพี่พี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยหลายๆเด้อที่เพิ่น ช่วยเหลือจุนเจือเกื้อกูลเพิ่มพูนสนับสนุนครอบครัวน้องโตเกียวตลอดมาก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อ
แม่ก็สิขอ ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆพี่ พี่น้อง เอฟ ซี สามคนที่ฝากมาให้เนี่ยให้มีสุขภาพเข้มแข็งปราศจากจากโรคจากภัยอายุมั่นขวัญยืนเด้อห้ามรุ่งเรืองเจริญกว่าเก่าให้ร่ำให้รวยเด้อมั่นยืนมั่นยืน
สาธุ อันท้ายคลิปน้องโตเกียวก็สิไปลองลองปั๊มน้ำให้เบิ่งเนาะทุกคนนี่ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องโตเกียวและครอบครัวสาวลาวเซโน Family เด้อ สบายดี
สบายดี
บ๊ายบาย
มาวันนี้น้องโตเกียวสิ มาลองใช้หม้อปั๊มน้ำเบิ่งเนาะพี่น้องเพราะว่าน้องโตเกียวได้ถามเพิ่นแล้วพี่น้องว่าใช้จังใดเนาะนี่เฮาก็สิเอาหัวนี่มาใส่เลยนี่ดันเข้าไปมันสิยินมันสิได้ยินเสียงแก๊กบาดหนึ่งเนาะถามเพิ่นเรียบร้อยมาวันนี้สิมาลองเลยโอ๊ยตื่นเต้นอันตัวนี้ก็สิเป็นแบบปุ่มลงน้ำเลยนี่นี่ปุ่มลงไปเลย นี่ จะสิเป็นจังใดเนาะ อันนี้นะให้เอาไว้ที่เทิงอันนี้จะเป็นหัวมันเนาะทุกคนนี่ ที่ว่าปิ่นใส่หน้าตัวเองที่หน้าตัวเองเนาะมาเปิดอันนี้เลยเปิดสวิตช์ เดี๋ยวอย่าไปเหยียบสายมันเลยเนาะ โอ๊ยตื่นเต้น อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วแล้ว อ๋อไก่ขนาดเลยพี่น้องนี่อ๋อเอามาหมดเลย สามารถปรับได้เนาะนี่นี่โอ้แบบนี้ก็ได้น้อง แบบนี้มันสิบ่แห้งเนาะถ้าแบบนี้มันสิแห้งไก่เลยตัวนี้ นี่ป้าคักขนาดคักแค่นี้ ว้าวคุณสามารถสีแบบนี้ไปเลย สีได้ไปเลยเหรอ สุดยอดเลยพี่น้อง บ๊ายบาย